เรื่องเนี่ยค่ะมีอยู่ว่าตัวนายจ้างเนี่ยประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยเขาเนี่ยตกลงกับตัวลูกจ้างว่าจะแบ่งจ่ายค่าตอบแทนเนี่ยเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือเงินเดือนปกติที่ลูกจ้างเนี่ยจะได้รับ ส่วนที่สองเนี่ยคือค่าตอบแทนตามผลงานคิดจากจำนวนลูกค้าเจ็ดบาทต่อลูกค้าหนึ่งคน และเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์จากค่านายหน้าที่ร้านค้าเนี่ยส่งให้แก่บริษัท ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างแบบบุบปับ ลูกจ้างเนี่ยก็เลยฟ้องขอค่าชดเชย โดยชี้ว่านายจ้างเนี่ยไม่นับรวมค่าตอบแทนตามผลงานไปคำนวณค่าชดเชย ซึ่งผิดกฎหมายเพราะตามกฎหมายเงินส่วนนี้ถือว่าเป็นค่าจ้าง สุดท้ายค่ะศาลเนี่ยพิพากษาว่าค่าตอบแทนที่คำนวณจากจำนวนลูกค้าและค่านายหน้านั้นนะคะเป็นเงินที่นายจ้างเนี่ยตกลงจ่ายให้แก่ลูกจ้างในอัตราที่แน่นอน และจ่ายเป็นประจำทุกเดือน ถือว่าเป็นค่าจ้างตามมาตราห้าของกฎหมายแรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอามาคำนวณค่าชดเชยด้วย ผลสุดท้ายค่ะนายจ้างเนี่ยไม่พอใจคำพิพากษาเลยอุทธรณ์คำพิพากษาไปที่ศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษ ซึ่งศาลเนี่ยค่ะก็คือได้เห็นตรงกันกับศาลแรงงานกลางก็คือพิพากษายืน